เทพไท ห่วง แปด พฤศจิกายน ม็อบจะชนม็อบ หวั่นเข้าทางรัฐประหาร สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ห่วงวันที่ แปด พฤศจิกายนพรุ่งนี้ เกิดม็อบชนม็อบ เตือน เลี่ยงเผชิญหน้า หวั่นจะเข้าทางรัฐประหาร เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเทพไทเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร หกสาม ในวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน เวลา สิบหก นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นว่า เป็นการนัดหมายของกลุ่มคณะราษฎร หกสาม ที่ได้ป่าวประกาศไว้ล่วงหน้า เป็นเวลานานหลายวัน เพื่อทำการเดินขบวนครั้งยิ่งใหญ่ กดดันรัฐบาลให้ยอมรับข้อเรียกร้องทั้งสามข้อ คือ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สอง ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สาม ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ แต่เมื่อวานนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเพจ เฟซบุ๊ก เพจหนึ่งของศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือสปปส โพสต์ความเคลื่อนไหวข้อความว่า วันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบสี่ นาฬิกา กลุ่มสปปส จะไปเฝ้าสังเกตการณ์ เฝ้าระวังการจาบจ้วง ก้าวล่วงสถาบัน ของม็อบราษฎร หกสาม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ย้ำว่าไปเฝ้าสังเกตการณ์ ณ ฝั่งร้านอาหารสอนแดง ถนนดินสอ เพื่อทำการปกป้องสถาบัน จึงนับว่าเป็นการนัดชุมนุมที่สุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากัน ซึ่งอาจจะมีการปราศัยโจมตีกันไปมา จนเกิดการปะทะกัน เป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะม็อบชนม็อบก็ได้ โดยส่วนตัวไม่สนับสนุนให้มีการจัดการชุมนุมในลักษณะเช่นนี้ โดยใช้วันเวลาและสถานที่เดียวกันในการชุมนุม เพราะแต่ละกลุ่มต่างก็มีจุดยืนหรืออุดมการณ์ทางการเมืองที่ขัดแย้งกัน ซึ่งอาจจะมีการเผชิญหน้า การยั่วยุ ให้เกิดการใช้ความรุนแรงขึ้นมาได้ จึงได้มีข้อเรียกร้องมายังแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมทุกกลุ่ม หลีกเลี่ยงการจัดชุมนุมในลักษณะเผชิญหน้ากันแบบนี้ และฝ่ายรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝ่ายความมั่นคง ที่มีความรับผิดชอบการชุมนุม รีบหามาตรการป้องกันความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และไม่อยากจะให้เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ซึ่งอาจจะเป็นเงื่อนไขสำหรับผู้ไม่หวังดี ที่จะสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่ข้ออ้างของอำนาจนอกระบบ เข้ามาแทรกแซง ด้วยการยึดอำนาจของคณะรัฐประหาร ซึ่งจะเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยของประเทศครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แหล่งข่าวระบุ